โอเคครับเพื่อนๆก็ล่าสุดนะครับผมได้รับเงินเข้าบัญชีธนาคารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากเว็บไซต์หาเงินออนไลน์ฟรีนะครับที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปเมื่อวัน2วันที่แล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการสั่งถอนนะครับแล้วก็ยอดเนี่ยได้เข้าบัญชีธนาคารผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนเงิน295 บาทนะครับได้รับเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากจะหาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารฟรีๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะมารับชมคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะสอนวิธีการหาเงินออนไลน์ฟรีแบบนี้นะครับเน้นย้ำนะว่าเราไม่จำเป็นต้องลงทุนเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูในเว็บด้วยเนาะว่าผมไม่ได้ลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนตั้งแต่การสมัครการเข้าเล่นการตั้งบัญชีธนาคารในการถอนนะครับว่าเงิน295 บาทที่ผมได้มาเนี่ยมันได้มาจากไหนได้มาอย่างไงนะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมได้เลยครับผมโอเคครับก็สำหรับเว็บไซต์หาเงินที่ผมได้ทำการถอนเงินมาจำนวน295 บาทเนาะก็จะเป็นเว็บไซต์แนว แทงบอลนะครับซึ่งเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะว่ามันเป็นเว็บไซต์ที่เราเนี่ยสามารถที่จะลงทุนได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำให้เพื่อนๆเล่นฟรีเนาะก็ไม่อยากให้เพื่อนๆลงทุนกันนะครับสำหรับเว็บไซต์แนวนี้นะครับซึ่งเว็บไซต์อันนี้เนี่ยเขาจะมีโบนัสสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เครดิตฟรีเพื่อนๆมานะครับจำนวน35 ดอลลาร์เนาะตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณ 1,000 บาทนะครับซึ่งเครดิตฟรีตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถนำไปใช้ในการเล่นทายผลฟุตบอลนะครับภายในเว็บไซต์ได้นะครับเก็บสะสมให้ครบ45 ดอลลาร์เพื่อนๆก็จะสามารถถอนออกมาได้10 ดอลลาร์นะครับก็คือถอนส่วนต่างของ35 ดอลลาร์เนี่ยออกมาเข้าบัญชีธนาคารได้นะครับก็ก่อนอื่นเนาะเดี๋ยวเรามาลงทะเบียนเว็บไซต์กันก่อนนะครับวิธีในการลงทะเบียนเว็บไซต์เนี่ยก็ง่ายๆเนาะเพียงแค่เพื่อนๆนะครับทำการกรอกชื่อผู้ใช้นะครับรหัสผ่านนะครับเป็นตัวเลขกับตัวหนังสือภาษาอังกฤษเนาะรหัสโปรโมชั่นก็กรอกตามนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ให้เพื่อนๆตัดเลข0หน้าเบอร์โทรศัพท์ออกด้วย นะครับผมหลังจากกรอกเบอร์โทรศัพท์เสร็จเนี่ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งมากดรับ OTP ตรงนี้นะก็ให้เพื่อนๆทำการเนี่ยกรอกเลข4ตัวนี้นะครับไปตรงช่องซ้ายมือตรงนี้ก่อนเนาะหลังจากที่กรอกตรงนี้เสร็จค่อยมากดรับรหัส OTP ตรงนี้นะครับผม หลังจากได้รับรหัส OTP ก็นำมากรอกใส่ช่องนี้นะครับแล้วก็กดลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยครับผมโอเคครับหลังจากที่เพื่อนๆสมัครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ล็อกอินเข้ามาในเว็บไซต์นะครับหน้าตาของเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก่อนอื่นเนาะก็ให้เพื่อนๆทำการเช็คก่อนนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยได้รับเครดิตฟรีหรือยังโดยการมากดตรงคำว่าของฉันตรงนี้นะครับผมหลังจากมากดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเห็นเมนูตรงนี้นะครับที่เขียนว่าเครดิตฟรีเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับกันอยู่แล้วนะครับคนละ35ดอลลาร์นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ในการทายผลฟุตบอลภายในเว็บไซต์ได้นะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยปั่นเกิน45ดอลลาร์ขึ้นไปเพื่อนๆจะสามารถถอนเงินออกมาได้เนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูกฎกติกาแล้วก็เงื่อนไขของเว็บไซต์เว็บนี้กันก่อน นะครับผม นี่มาดูตรงกิจกรรมตรงนี้นะครับก็เขาจะระบุไว้นะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่จะแจกเครดิตฟรีให้กับผู้ใช้ใหม่จำนวน35ดอลลาร์นะครับซึ่งเครดิตฟรีตรงนี้จะมีอายุอยู่ที่3วันนะครับผมโดยเราเนี่ยสามารถถอนกำไรจากการที่เราเนี่ยไปสร้างกำไรจากเครดิตฟรี35ดอลลาร์ตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าเครดิต35ดอลลาร์ตรงนี้ไม่สามารถที่จะถอนได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของสิทธิ VIP นะก็คือสำหรับสายฟรีทุกคนนะครับจะอยู่ที่ VIP 0 เนาะเนี่ยนะครับเขาเขียนไว้ว่าถ้าเราจะทำการถอนเงินนะครับการถอนเงินขั้นต่ำของ VIP 0 เนี่ยจะอยู่ที่10ดอลลาร์นะครับนั่นหมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเล่นให้ได้45ดอลลาร์เนาะอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับก็คือ35ดอลลาร์แรกอันนี้เนี่ยเราถอนไม่ได้อยู่แล้วนะครับเราจำเป็นต้องเล่นเพื่อให้ได้45ดอลลาร์นะครับเพราะว่ามันจะได้มีส่วนต่างตรงนี้เนี่ยอยู่ที่10ดอลลาร์เนาะซึ่ง10ดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะถอนได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดประวัติการถอนเงินของผมให้ดูนะครับอันนี้เป็นบันทึกการฝากการถอนนะครับนี่เนาะการเติมเงินนะครับผมไม่เคยเติมเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับแต่ดูตรงการถอนนะ ตรงนี้ขึ้นว่ากำลังประมวลผลนะครับแต่ว่าผมถอนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมถอนไป10ดอลลาร์เนาะก็โดนค่าธรรมเนียมไป1ดอลลาร์เหลือ9ดอลลาร์นะครับนี่ก็ถอนวันนี้นะตอนช่วง6โมงนะครับก็เพิ่งได้รับยอดประมาณทุ่มครึ่งนะครับประมาณนี้เนาะวิธีการเล่นของเว็บไซต์เว็บนี้ก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆกดมาตรงคำว่ารายการตรงนี้ก่อนนะครับผม หลังจากกดมาปุ๊บนะครับ ก็ให้เพื่อนไปทำการเลือกคู่บอลนะครับ ก็ให้มากดตรงนี้เนาะ ให้มากดคำว่าวันนี้นะครับ ให้มาดูว่าวันนี้เนี่ยมีคู่บอลคู่อะไรบ้างนะครับ อย่างตอนนี้เนาะก็จะมีคู่บอลที่กำลังจะเตะเนี่ย เป็นอันนี้นะครับผมกำลังจะเตะตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยเนาะ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้เพื่อนๆก็สุ่มเอาได้เลยว่าจะทายเป็นสกอร์เท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะถ้าเกิดว่าคู่บอลคู่นี้นะครับ จบแมตช์แล้วเนี่ยเขาเสมอ 0-0 แล้วเพื่อนๆนะครับไปทายว่า 0-0 เพื่อนๆจะเสียนะครับ แต่ถ้าทายอื่นๆที่ไม่ใช่ 0-0 เนี่ยเพื่อนๆจะได้นะครับ ก็คือห้ามทายผลถูก นะครับ มันอาจจะแตกต่างกับเว็บไซต์ทายผลฟุตบอลอื่นๆเนาะทั่วๆไปเขาจะต้องทายให้ถูกนะครับ แต่อันเนี้ยต้องทายยังไงก็ได้ให้มันผิดนะครับ ให้มันไม่ตรงกับผลที่จะออกมานั่นเอง โดยส่วนตัวผมนะ ผมก็จะทายเนี่ยอันเนี้ย 03 นะครับ เพราะว่ามันได้เปอร์เซ็นต์เยอะเนาะเนี่ยมันได้ตั้ง 4% ของยอดที่ลงนะครับ ก็อย่างเช่นเพื่อนๆจะทาย 03 เพื่อนๆก็กดมาเนาะแล้วก็กดทั้งหมดตรงนี้นะครับ มันก็จะ ลงเงินที่เรามีทั้งหมดตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็กดยืนยันไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มียอดเงินแล้วเนาะ อันนี้ก็ เป็นในส่วนของวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับผม ซึ่งอันดับสุดท้ายก็คือการถอนเงินนั่นเอง การถอนเงินเนี่ยเราก็จะต้องไปที่เมนูถอนเงินตรงนี้นะครับ โดยก่อนจะถอนเนี่ยเราก็จะต้องไปตั้งบัญชีการถอนเงินในข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ก่อนนะครับเพียงแค่เพื่อนๆกดเข้าไปแล้วก็ไปตั้งชื่อจริงนะครับ ชื่อธนาคาร หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็กดบันทึกไว้เนาะภายในนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะแจ้งถอนเงินเนี่ยเราจะต้องไปแจ้งแอดมินใน LINE ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแชทให้ดูเนาะอันนี้ก็จะเป็น LINE แอดมินของเว็บไซต์เว็บนี้นะครับผมซึ่งการที่เพื่อนๆจะแจ้งถอนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำตามผมได้นะโดยที่ส่งรูปไปก่อนว่าเรามียอดเงินเนี่ยถึง 45 ดอลลาร์แล้วนะครับแล้วก็บอกว่าแจ้งถอนเนาะ เนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็ให้แคปหน้ารายการถอนไปแล้วก็บอกเบอร์เราไปแค่นี้เองนะครับรอประมาณชั่วโมงหนึ่งเงินก็เข้าแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ของแอดมินไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันเนาะก็ ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าจะทักไปเนี่ยทักไปแค่ตอนที่จะถอนเงินพอเนาะเพราะว่า เว็บไซต์เว็บนี้มีแอดมินคนเดียวนะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆทักไปแบบไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการถอนเงินบางทีเขาอาจจะไม่ตอบนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าใครที่สนใจในการหาเงินออนไลน์ก็ลองไปสมัครลองไปเล่นกันดูได้ นะครับผมอาจจะสมัครหลายๆเครื่องหลายๆเบอร์แล้วก็ไปเล่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ลองไปทำกันดูเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ